ขวดเปล่านะคะ มีประโยชน์มากมายเยอะนะคะ วันนี้เราก็จะนำขวดเปล่านะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์ภายในบ้านของเรานะคะ วันนี้เราจะนำขวดเปล่าใบนี้นะคะ มาทำที่รดน้ำแทนบัวนะคะ จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้เราจะนำขวดเปล่านะคะ มาทำที่รดน้ำแทนบัวนะคะบัวบ้านใครไม่มีเราสามารถใช้ตัวนี้นะคะทำที่รดน้ำแทนได้นะคะสำหรับพื้นที่เล็กๆนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดน้ำมาแล้ว เราก็จะทำการเจาะรูบริเวณฝาของขวดนะคะ โดยใช้ตะปูนะคะ เพื่อนๆเจาะรูแบบไหนก็ได้นะคะ วิธีการของยายแมวก็คือจะใช้ตะปูนะคะ เจาะบริเวณฝานะคะ ให้หลายๆรูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เหมือนบัวนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปปิดขวดที่เราเอ่อเจาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขวดกันนะคะ ค่ะ ขวดไซส์นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเก็บน้ำให้เยอะกว่านี้นะคะ ก็ใช้ไซส์ใหญ่ได้นะคะ เพราะว่าขวดมีหลายไซส์นะคะ วันนี้ยายแมวก็ทดลองขวดเล็กๆให้ดูนะคะ ถ้าเราจะให้ปุ๋ยทางขวดน้ำนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำมาแล้ว เราก็เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะเพื่อนๆ บำรุงไปเลยค่ะในตัวนะคะสำหรับการรดน้ำต้นไม้ของเรานะคะ ใส่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราทำเองนะคะ ยิ่งใส่นะคะ พืชก็จะยิ่งงามนะคะสำหรับพืชที่ไม่มากมายนะคะ พืชในกระถางปลูกเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถใช้บัวตัวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ ค่ะ อย่างพืชในกระถางเห็นไหมคะ เราก็สามารถนำมาลดได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นการให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยน้ำไปในตัวด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ก็ไม่หกเลอะเทอะราดนะคะสำหรับที่มีที่แคบๆนะคะ แต่อยากปลูกต้นไม้นะคะ ค่ะ พลูด่างสวยๆนะคะ ห้อยไว้เราก็สามารถลดบำรุงเขาได้นะคะ ค่ะ พืชในกระถางนะคะ ไม่หกเลอะเทอะเรี่ยราดด้วยค่ะ มีเวลาลุกมาเช้าๆนะคะ ออกกำลังกายบำรุงต้นพืชไปในตัวนะคะค่ะ ถ้าใบเขาเยอะนะคะเขางามเราก็จูไปที่โคนแบบนี้นะคะ ไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การนำขวดเปล่ามาทำบัวแทนบัวรดน้ำแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ มองเห็นหรือยังคะว่าขวดเปล่าก็มีคุณค่าค่ะ